ดีใจไหม
ดีใจมากมากจ้า
ครับดีใจขอบคุณนะครับคุณยาย
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณ ครับตอนนี้ทางอำเภอนะครับได้ลงพื้นที่มาที่บ้านของคุณยายหวานใจกลนางรองซึ่งเป็นครัวเรือนเป้าหมายนะครับในการที่จะซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยตามโครงการแก้จนคนเฉลิมพระเกียรติคอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับบ้านหลังนี้ปกติแล้ว
ยายแกอยู่คนเดียวค่ะ
อยู่อยู่คนเดียวใช่ไหม
ยายอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวลำบากไหมครับช่วงหน้าฝน
จ้ะ แก แกลำบากน้ำท่วมเวลานี้ก็มันระบายไปทางไหนก็ไม่ได้
ครับ
ตันอยู่อยู่ก็บ้านแกนี่ค่ะ
ครับแล้วดีใจไหมครับที่ทางอำเภอทางกำนันที่บ้านมีโครงการที่จะมาซ่อมแซมบ้านจากคอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูนเนี่ย
ดีใจค่ะอยากให้แกสบายนะ
ดีใจเนาะ ดีกว่านี้
เดี๋ยวที่จ้ะ
ครับ
เป้าหมายคือครอบครัวยากจนและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ครับ
แพทย์ละครับเป็นยังไง
ก็ดีใจค่ะ คุณยายก็จะได้การช่วยเหลือนะคะ พอมีโครงการนี้เข้ามา ก็ดีใจแทนคุณยายค่ะ
ตอนนี้ท่านกำนันสุวิทย์อ้อมวิหารนะครับท่านกำนันแม้วนะครับความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการแก้จนคนเฉลิมพระเกียรติคอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูนที่เรามีเป้าหมายจะมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ของคนเฉลิมพระเกียรติเราเนี่ยเจ็ดสิบสองรายเจ็ดสิบสองหลังเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเป็นยังไง
ครับสำหรับความรู้สึกของคอนเสิร์ตมนต์แคนแก่นคูนนะครับที่จะทำโครงการ เจ็ดสิบสอง หลังเพื่อที่จะดูแลผู้ยากไร้ของเราชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากๆครับเพราะว่าส่วนหนึ่งแค่รู้ว่าเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้พี่น้องประชาชนก็มีความตื้นตันใจและรู้สึกยินดีบางคนเกือบชั่วลูกชั่วหลานนะครับก็ยังเหมือนเดิมแต่พอนี้คิดอาจจะมีโอกาสพัฒนาให้กับครอบครัวที่ยังขาดโอกาสอีกหลายครอบครัวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีอย่างมากครับและเป็นโครงการที่ดีและก็ถึงประชาชนที่ยากไร้จริงๆครับอันนี้แนวคิดที่ทางท่านนายอำเภอได้จะทำการร่วมกับทางนโยบายของทางท่านผู้ว่าแล้วก็จัดที่ว่าการอำเภอของเราเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากๆครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณยายหวานใจกลนางรองนะครับซึ่งเป็น เจ้าของบ้านครัวเรือนเป้าหมายนะครับในการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยตามโครงการคอนเสิร์ตแก้จนคนเฉลิมพระเกียรติมนต์แคนแก่นคูนนะครับคุณยายเป็นยังไงครับมีความรู้สึกยังไงที่ทางอำเภอกับทางกำนันที่บ้านจะมาซ่อมแซมบ้านให้นะครับดีใจไหม
ดีใจมากมากจ้า
ดีใจคุณยายดีใจนะครับ
ดีใจมากมาก
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อายุแปดสิบหก มันย่างเขาแปดสิบเจ็ดแล้ว
จะย่างเข้าแปดสิบเจ็ดแล้วเนาะ
จ้า
ช่วงหน้าฝน บ้านลำบากไหมน้ำท่วมไหม
ลำบากจ้ะท่วม
ลำบากท่วม
ท่วมจนกระทุนได้คลื่นเลย
ไอ้ยะ
มันต่ำกว่าเขา
ครับก็คุณยายก็ดีใจนะครับครับที่ทางอำเภอกับทางกำนันที่บ้านจะมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้นะครับคุณยายดีใจนะครับเพราะ
ดีใจจ้า ค่ะ
โดยปกติถ้าหน้าฝนเนี่ยคุณยายอยู่ก็ลำบากนะครับน้ำท่วมนะครับลำบาก
ดีใจมากๆ ลำบากราคาครัวนะ
หลังคารั่วด้วย
จ้า
โอ้เนาะ <laughs> โอเคครับครับขอบคุณนะครับคุณยาย
จ้า ขอบคุณจ้า